ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยระหว่างเยือนกาตาร์ว่าเขาได้หารือกับทิมคุก CEO ของ Apple โดยแสดงความไม่พอใจต่อแผนการของ Apple ที่ขยายฐานการผลิตไปยังอินเดียเพื่อกระจายความเสี่ยงจากจีนซึ่งเป็นแหล่งผลิตหลักในปัจจุบัน ทรัมป์ย้ำว่าเขาต้องการให้ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีรายนี้หันมาผลิต iPhone ในสหรัฐเพื่อสร้างงานและสนับสนุนเศรษฐกิจภายในประเทศแทน
And I had a little problem with Tim Cook yesterday. I said to him, Tim, you're my friend. I treated you very good. You're coming in with $500 billion, but now I hear you're building all over India. I don't want you building in India. You can build in India.
คำพูดของทรัมป์สะท้อนนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน โดยอ้างถึงเม็ดเงินลงทุนมูลค่า 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐที่ Apple ประกาศจะลงทุนในสหรัฐเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ อย่างไรก็ตาม Apple กำลังเร่งขยายฐานการผลิตในอินเดีย โดยตั้งเป้าจะให้อินเดียเป็นฐานผลิต iPhone ไม่น้อยกว่า 25% ของยอดจำหน่ายทั่วโลกภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ทั้งนี้เพื่อลดการพึ่งพาจีน ซึ่งปัจจุบันเป็นฐานประกอบสมาร์ทโฟนรุ่นหลักถึง 90% ทรัมป์บอกว่าเราดูแล Apple ดีมาตลอด และยอมให้สร้างโรงงานในจีนมานานหลายปี ตอนนี้ถึงเวลาที่ Apple ต้องกลับมาลงทุนในสหรัฐแล้ว เพราะอินเดียดูแลตัวเองได้ เขายังวิจารณ์อินเดียว่าเป็นหนึ่งในชาติที่มีภาษีนำเข้าสูงที่สุดในโลก แต่ระบุว่าอินเดียเสนอข้อตกลงยกเว้นภาษีให้กับสหรัฐเมื่อเร็วๆนี้ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์กำหนดภาษีตอบโต้สูงถึง 26% สำหรับสินค้าอินเดียที่จะนำเข้าสหรัฐเมื่อเดือนเมษายน ซึ่งมาตรการดังกล่าวยังถูกระงับชั่วคราวจนถึงกรกฎาคมนี้ แรงกดดันจากโดนัลด์ทรัมป์กำลังสร้างความท้าทายให้กับ Apple เนื่องจากการย้ายฐานการผลิต iPhone เข้ามายังสหรัฐอาจจะส่งผลให้ต้นทุนพุ่งสูงจากค่าแรงและโครงสร้างซัพพลายเชน โดยผู้เชี่ยวชาญคาดว่าหากผลิตในสหรัฐ ราคาของ iPhone อาจจะพุ่งทะยานถึง 1,500 ถึง 3,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งเครื่อง รายงานของ Financial Times ชี้ว่าปี 2556 ถือเป็นปีสุดท้ายที่มีโรงงานสมาร์ทโฟนในสหรัฐ โดยโมโตโรล่าพยายามจะท้าทายความเชื่อว่าการผลิตในสหรัฐมีต้นทุนสูงเกินไปจริงหรือไม่ แต่สุดท้ายโรงงานในเมืองฟอร์ตเวิร์ธรัฐเท็กซัสต้องปิดตัวลงภายใน 1 ปี เนื่องจากยอดขายที่ต่ำและต้นทุนที่สูงเกินคาด ผู้เชี่ยวชาญยังชี้ด้วยว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ค่าแรง หรือจำนวนแรงงานเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการต้องย้าย supply chain ระดับโลกที่ Apple พัฒนาในจีนมานานหลายทศวรรษ ศาสตราจารย์แอนดี้เฉยจากคณะบริหารธุรกิจ ลีวีมหาวิทยาลัยซานตาคลาราอธิบายว่า ในตอนแรกบริษัทไปจีน เพราะค่าแรงถูก แต่การผลิตในจีนปัจจุบันนั้นรวดเร็ว ยืดหยุ่น และมีมาตรฐานระดับโลก จึงไม่ใช่แค่เรื่องของค่าแรงอีกต่อไป ทุกวันนี้ Apple ผลิตสินค้าในสหรัฐเพียงไม่กี่รายการ เช่น Mac Pro และเพิ่งประกาศสร้างโรงงานในเท็กซัสสำหรับเซิร์ฟเวอร์ของระบบปัญญาประดิษฐ์ Apple Intelligence ขณะที่ในอินเดีย Foxconn พันธมิตรหลักของ Apple ก็เพิ่งได้รับอนุมัติจากรัฐบาลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาให้สร้างโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ร่วมกับ HCL Group แม้ Apple จะขยาย supply chain สู่อินเดียและเวียดนาม เพื่อลดการพึ่งพาจีนบ้างแล้ว แต่การจะย้ายฐานการผลิตกลับสหรัฐตามแรงกดดันของโดนัลด์ทรัมป์ยังดูเป็นไปได้ยากในระยะสั้น คำถามสำคัญก็คือ ทิมคุกจะนำบริษัทฝ่าแรงกดดันจากโดนัลด์ทรัมป์ไปได้หรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไป